สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ดอกใหญ่ๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตูดเปิดลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นริบบิ้นตาหัวใจนะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์สอง กากเพชรทึบเนื้อละเอียดนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้น ตัดความยาวอยู่ที่หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นนะคะ พับครึ่งริบบิ้นนะคะ แล้วก็รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้พับริบบิ้นลงมาให้ริบบิ้นเหลื่อมกันประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ตรงนี้เราจะไม่พับริบบิ้นให้เท่ากันนะคะ พับให้เหลื่อมกันประมาณหนึ่งนิ้วแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะเอาริบบิ้นด้านยาวนะคะ ตรงนี้ไว้ด้านบนค่ะ เอาด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สาม นำริบบิ้นมาคล้องเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าไปในห่วงนะคะ สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาในห่วงค่ะ แบบนี้เราก็ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ฐานสี่ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะพับริบบิ้นนะคะ เส้นด้านล่างตรงนี้ค่ะ เราจะขึ้นฐานแปดนะคะ พับริบบิ้นเส้นด้านล่างเฉียงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เฉียงขึ้นมาด้านบน เส้นด้านขวามือนะคะ พับเฉียงขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นเส้นด้านบนเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลยเพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้เราก็จะได้ฐานแปดลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาสี่เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองแบบนี้นะคะ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามริบบิ้นทับกันด้านบนสี่เส้นแบบนี้นะคะ ด้านล่างก็จะมีริบบิ้นอยู่สี่เส้นค่ะ จากนั้นนะคะเราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้แล้วหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้ขึ้นมาด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมา หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมา หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้เลยริบบิ้นเส้นด้านล่างเราก็จะหมดแล้วเราก็จะให้ด้านบนตรงนี้นะคะ เหลือริบบิ้นแค่สามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม ส่วนเส้นนี้เราจะวางลงมาค่ะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้เลย ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ปล่อยเขาไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจับริบบิ้นยกขึ้นมาค่ะ ใช้มือซ้าย จับไว้ให้ถนัดมือแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นปัดริบบิ้นสามเส้นตรงนี้ไว้ด้านหลังค่ะ แบบนี้เราจะดันริบบิ้นตรงนี้ออกมานิดนึงนะคะ ดันออกมานิดนึงค่ะ จับแบบนี้นะคะ จากนั้นเอาริบบิ้นสามเส้นตรงนี้นะคะ เราจะเอาริบบิ้นสามเส้นตรงนี้สอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ เอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ สอดเข้าห่วงที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เลย เส้นนี้เราก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะสอดไปตรงๆนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นโผล่ตรงนี้เราก็ดึงค่ะ เส้นที่สองสอดผ่านห่วงที่หนึ่งมาโผล่ห่วงที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ เส้นที่สามสอดผ่านห่วงหนึ่งห่วงสอง ให้มาโผล่ห่วงที่สามนะคะ แบบนี้ สอดไปตรงๆตามแนวริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดไปตรงๆนะคะ แบบนี้เลย โผล่ตรงนี้เราก็ดึงค่ะ ใครทำลูกส้มเป็นก็สามารถทำลูกส้มไว้รอได้เลยนะคะ แล้วก็ดูอย่าให้ริบบิ้นบิดผิดรูปนะคะ รวบริบบิ้นเข้าหากันหรือเพื่อนๆจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้จะยังไม่แน่นค่ะ เราพลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมาแบบนี้นะคะ เราก็ใช้มือซ้ายช่วยประคองนะคะ แล้วก็ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ทั้งแปดเส้นนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แบบนี้เลยเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ริบบิ้นจะโผล่ช่องใครช่องมันนะคะ ลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะจับแบบนี้นะคะ จะจับริบบิ้นนะคะ มาไว้ในมือหนึ่งเส้นแล้วนับไปหนึ่ง สอง สาม วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่สาม ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ ด้านล่างนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้เลย จับขึ้นมาไว้ในมือ นับไปหนึ่ง สอง สาม วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับมาไว้ในมือนับไปหนึ่ง สอง สาม วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ เส้นต่อไปค่ะ แล้วก็จับมาไว้ในมือนะคะ นับไปหนึ่ง สอง สาม วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ จับริบบิ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นนะคะ นับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะเหลือริบบิ้นอยู่สามเส้นแบบนี้นะคะ เราจะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะ ทับเส้นสุดท้ายนะคะ ที่เราพาดมาเมื่อกี้ลอดเข้าช่องนี้นะคะ สอดเข้าตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้เลย เราก็ดึงค่ะ แบบนี้เลย เส้นที่สองเราก็สอดช่องเดิมนะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปช่องเดิมแบบนี้ค่ะ แต่เบี่ยงปลายริบบิ้นนะคะ ให้โผล่ช่องที่สองถัดจากเส้นที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ เราก็ดึงค่ะ เส้นที่สามนะคะ สอดช่องเดิมนะคะ เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สามนะคะ ถัดจากเส้นที่สองตรงนี้ เราก็ดึงนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นเราก็ใช้มือซ้ายประคองไล่ดึงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงทั้งแปดเส้นค่ะ ไล่ดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ โดยจะสอดไปตามแนวนะคะ ตามแนวริบบิ้น ริบบิ้นจะโผล่ช่องที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เราก็ดึงนะคะ ขั้นตอนนี้จะไปเร็วนิดนึงนะคะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็สามารถหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ เราก็จะสอดไปตามแนวริบบิ้นเลย ริบบิ้นจะโผล่ช่องที่สามนะคะ พอเราสอดครบแล้วเราก็จะไล่ดึงนะคะ ทั้งแปดเส้นให้กระชับอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้พลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมาเราจะมาทำกลีบกันนะคะ เราจะมาทำกลีบตรงนี้เลย แล้วก็จะจับให้ถนัดมือค่ะ ให้เพื่อนจับให้ถนัดมือ เก็บริบบิ้นเส้นที่ยังไม่ทำไว้ก่อนแบบนี้ได้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะจับลักษณะนี้นะคะ เราก็เก็บเส้นที่ยังไม่ทำก่อนแบบนี้ค่ะ แบบนี้ เราจะทำเส้นนี้นะคะ ทำเส้นนี้แล้วก็จะพับนะคะ แบบนี้เลย พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย ริบบิ้นเขาจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ สอดช่องที่สองนะคะ นับไปหนึ่ง สองนะคะ สอดช่องที่สองนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ช่องตรงนี้เลย ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ เราจะยังไม่ดึงแน่นนะคะ เราจะดึงรวมไว้แบบนี้ เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้ค่ะ บิดริบบิ้นนะคะ หนึ่งครั้งแบบนี้ ปลายริบบิ้นจะอยู่แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมา แบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่หนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลย ถัดจากเส้นที่หนึ่ง ริบบิ้นโผล่ช่องที่สองด้านล่างตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ค่อยๆดึงค่ะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สามเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้นะคะ พับมาแบบนี้ลักษณะนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ สอดตรงนี้เลย ถัดจากเส้นที่สองนะคะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เราก็จะค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแน่นนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็จะพับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือแบบนี้ ลักษณะนี้พับปลายริบบิ้นลงมา สอดถัดจากเส้นที่สามนะคะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ช่องที่สองด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่ห้านะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือแบบนี้ แบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ สอดตรงนี้เลย สอดช่องด้านหน้าเลยนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ ต่อไปเส้นที่หกนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือแบบนี้ค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ แล้วก็สอดตรงนี้เลย ช่องด้านหน้าตรงนี้ ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่เจ็ดนะคะ แล้วก็พับนะคะ ริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้เหมือนเดิม พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ สอดตรงนี้เลย ช่องถัดจากช่องนี้เลยนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่แปดนะคะ แล้วก็พับนะคะ ริบบิ้นไปทางขวามือ แบบนี้พับปลายริบบิ้นลงมา เส้นที่แปดนะคะ เขาจะสอดตรงนี้เลย ใต้กลีบที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราสอดยากเราก็ดันนะคะ กลีบที่หนึ่งขึ้นมาก่อนได้นะคะ ดันขึ้นมานะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดนะคะ สอดด้านล่างตรงนี้ค่ะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ไล่ดึงนะคะ ทั้งแปดเส้นให้กระชับนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วโป้งเราดันตรงนี้ขึ้น และใช้เราก็ดันตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ ใช้นิ้วโป้งเรากดนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เรากดดันนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ ทำไปจนครบทั้งแปดเส้นนะคะ ทำแบบนี้เลย ค่อยๆดึงนะคะ ไล่ดึงจัดกลีบนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันเลยนะคะ ทั้งแปดเส้นนะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลย พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราจะตัดนะคะ ให้พอดีกับที่เราสอดนะคะ ริบบิ้นจะโผล่ช่องที่สามนะคะ แล้วก็ ตัดประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ตัดทั้งแปดเส้นนะคะ เราจะตัดก่อนสอดนะคะ แบบนี้ จะได้สอดง่ายๆนะคะ ตัดออกเลย เราจะตัดออกให้ได้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ใช้แหนบช่วยสอดแบบนี้ค่ะ สอดแบบนี้นะคะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ แล้วก็จะข้ามขั้นตอนการสอดตรงนี้ไปเลยนะคะ ให้เพื่อนๆสอดให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ พอเราสอดริบบิ้นส่วนเกินแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าเราก็จะได้ลักษณะนี้เลย ใส่เหรียญที่หลังแล้วก็สามารถจับแบบนี้นะคะ แล้วก็นำเหรียญมาวางแบบนี้ แล้วก็ใช้แหนบช่วยดันลงไปนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ